แนวคิดการนำเรือดำน้ำมาประจำการในกองทัพมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เพื่อประโยชน์การป้องกันประเทศ แต่ฐานะเศรษฐกิจของประเทศภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ยุติไม่อำนวยให้ซื้อได้ จนเมื่อปี 2478 ได้อนุมัติให้จัดหาเรือดำน้ำ กองทัพเรือว่าจ้างบริษัทมิตซูบิชิโชยีไกชาจำกัดประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้สร้าง ราคาลำละ 820,000 บาท กระทั่งปี 2481 ไทยมีเรือดำน้ำ 4 ลำเป็นชาติแรกในอาเซียน ได้แก่ เรือหลวงมัจฉานุ เรือหลวงวิรุณ เรือหลวงสินสมุทร และเรือหลวงพลายชุมพล ก่อนปลดประจำการราวปี 2494 ภายหลังรับใช้ชาติมากว่า 13 ปี เนื่องจากขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่หลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ไม่ได้รับอนุญาตให้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ และโรงงานของไทยไม่สามารถผลิตแบตเตอรี่สำหรับใช้ประจำเรือได้ จากนั้นตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมพยายามผลักดันการจัดซื้อเรือดำน้ำมาโดยตลอดแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เห็นชัดนับตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายบรรหารศิลปอาชาในปี 2537 กองทัพเรือเคยเสนอขอจัดซื้อเรือดำน้ำสัญชาติสวีเดน 2 ลำ ใช้งบประมาณรวม 17,000 ล้านบาท แต่ถูกโจมตีเรื่องงบประมาณที่สูงมาก รวมทั้งความโปร่งใสของรัฐบาลในขณะนั้น ปี 2544 ในสมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร กองทัพเรือได้จัดหาเรือดำน้ำมือสองวงเงิน 3,500 ล้านบาท เพื่อลดภาระด้านงบประมาณ แต่สุดท้ายไม่ผ่านการพิจารณาของกระทรวงกลาโหม ปี 2553 ในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กองทัพเรือจึงเสนอให้จัดหาเรือดำน้ำใหม่ 3 ลำ วงเงิน 48,000 ล้านบาท แต่ภายหลังกองทัพเรือเยอรมันประกาศขายเรือดำน้ำ 6 ลำที่ปลดระวางก่อนกำหนด วงเงิน 7,500 ล้านบาท กองทัพเรือของไทยจึงเปลี่ยนโครงการเสนอจัดหาเรือดำน้ำมือสอง แต่ก็ถูกโจมตีทั้งเรื่องอายุการใช้งานและความน่าเชื่อถือ กระทรวงกลาโหมจึงตีเรื่องกลับไปให้พิจารณาใหม่จนหมดระยะเวลาซื้อขาย และในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกองทัพเรือพยายามเสนอขอซื้อเรือดำน้ำมือสองจากเยอรมนี 6 ลำ ราคา 7,700 ล้านบาท แต่สุดท้ายก็ล่มไปด้วยปัญหาด้านเทคนิค จนล่วงเลยมาถึงรัฐบาลคสช.โดยเมื่อปี 2560 กองทัพเรือมีโครงการจัดหาเรือดำน้ำ 3 ลำ วงเงินทั้งหมด 36,000 ล้านบาท ในปี 2560 กองทัพเรือซื้อจากจีนได้ 1 ลำ ราคา 13,500 ล้านบาท ส่งเรือใช้งานในปี 2566 จากนั้นในปีงบประมาณ 2563 ได้เจรจาซื้อเพิ่มอีก 2 ลำ ราคารวม 22,500 ล้านบาท ใช้งานในปี 2569 เมื่อจำเป็นต้องจ่ายเงินแล้วมีสถานการณ์โควิด -19 เข้ามาทำให้หลายฝ่ายมองว่ารัฐบาลควรเบรกไว้ก่อน แต่กองทัพเรือยืนยันว่าต้องซื้อก็ต้องวัดใจในคณะกรรมาธิการว่าจะเดินไปทางไหน